สวัสดีค่ะ วันนี้ส้มจะมาสอนวิธีการทำแหนมเห็ดขายค่ะ เพื่อสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวนั่นเองนะคะ ส้มก็ทำขายแล้วก็ได้รับรายได้ขายดิบขายดีเลยค่ะ ต้องบอกว่าแหนมเห็ดเงินแสนจ้า เห็ดที่เรานำมาใช้วันนี้เป็นเห็ด3อย่างนะคะ ก็คือเห็ด3อย่างเนี่ยจะมีสรรพคุณเยอะมาก ทางวิชาการว่าช่วยดูดสารพิษในร่างกายนั่นเองนะคะ ก็จะมีเห็ดนางฟ้า เห็ดหูหนู แล้วก็เห็ดเข็มทองค่ะ 3อย่างนี้เป็นเห็ดที่สามารถหาได้ง่ายในท้องตลาด แล้วก็ราคาต้นทุนไม่แพงมาก ส่วนในเห็ดของนางฟ้าเนี่ยเรานำมาฉีกฝอยๆอย่างนี้นะจ๊ะ ถ้าไม่มีเวลาฉีกก็สามารถหั่นทางยาวนะคะ หั่นทางยาวเลย แต่ก่อนหั่นก็เอาจุดที่มันแข็งๆอย่างนี้ออกก่อนนะคะ ตัดออกประมาณนี้แล้วก็หั่นได้เลย เห็ดหูหนูก็เหมือนกันจ้า สามารถหั่นเป็นฝอยๆอย่างนี้เลยนะคะ หั่นฝอยๆอย่างนี้ เห็ดเข็มทองก็เหมือนกัน ฉีกนะคะ ฉีกฝอยๆอย่างนี้เลย ล้างก่อนนะคะ ทุกเห็ดต้องล้างก่อนนะคะ ทีเนี้ยส่วนผสมต่อไปก็คือพริกนะคะ จะใช้เป็นพริกแดงหรือใช้เป็นพริกเขียวก็ได้ พริกขี้หนูก็ได้นะคะ แม่ค้าเองก็ใช้พริกเขียวพริกขี้หนู แต่ตัวอย่างนำมาใช้วันนี้ก็เอาพริกแดงแทน พริกแดงก็ได้ในกรณีที่บางทีเราหาไม่ได้นั่นเองนะคะ ส่วนผสมต่อไปก็คือกระเทียม กระเทียมเนี่ยเราทำความสะอาดก่อนนะคะ แกะเปลือกออก แล้วก็นำไปล้างให้สะอาดอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนผสมต่อไปก็คือจะมีเกลือและข้าวไรซ์เบอรี่นั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็แม่ค้าจะนำเห็ดทั้งหมดเนี่ยหั่นฝอยให้เรียบร้อยก็จะนำไปนึ่ง พอนึ่งแล้วก็จะผึ่งให้แห้งก่อนไม่ให้น้ำแฉะนะคะ แล้วจึงจะใส่ส่วนผสมทุกอย่างคลุกเคล้าเข้าหากัน แล้วก็นำมาทำเป็นตุ้มได้ เจอกันนะคะใน EP 2 การทำเห็ดเงินแสนนั่นเองจ้า